วันนี้จะพาทุกท่านนะครับตั้งค่างานนะครับสำหรับ ทำไวนิลนะครับทำไวนิลเนาะมีหลายคำถามเลยนะครับ จากใต้คอมเมนต์นะครับคลิปที่ นำเสนอนะครับวิธีการสร้าง ไฟล์งานแบบ ทำให้เขาเรียกว่าให้ร้านทำไวนิลให้นะครับ ประมาณนี้นะครับก็มีหลายคำถามนะครับเกี่ยวกับการกำหนดค่านะครับ ของงานนะครับ3คูณ2เมตรตั้งค่าเท่าไหร่ 3คูณ1เมตรตั้งค่าเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะครับเรามาดูก่อนนะครับก่อนอื่นนะครับเปิดโปรแกรม Canva ขึ้นมานะครับจากนั้นนะครับให้ไปที่เมนูกำหนดขนาดเองนะครับคลิกไปเลยนะครับ1ครั้งมันจะปรากฏตรงนี้ขึ้นมานะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับจะมีทั้งความกว้างนะครับความยาวเราต้องรู้ก่อนนะครับว่าความกว้างกับความยาวเนี่ย มันคือค่าอะไรนะครับมันค่าอะไรเนาะอันนี้ยกตัวอย่างเช่น เส้นสีแดงตัวนี้นะครับเป็นขนาดของไวนิลที่เราต้องการเนาะ ความกว้างนะครับก็คือส่วนข้างบนนี้นะกว้างคือบนเนาะ ใส่เลยครับกอไก่นะ ส่วนสูงนะครับก็คือความยาวนะครับตรงนี้นะความยาวนะครับนี่ความยาวนะครับ ทีนี้เรารู้แล้วนะว่า ถ้าเราจะตั้งขนาดนะครับ กว้างเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่เราต้องรู้ว่า เราตั้งค่าเลขข้างหน้าสุดก็จะเป็นความกว้างนะครับหลังสุดก็จะเป็นความยาวนะครับ ทีนี้มาดูนะครับ หน่วยของ ขนาดนะครับก็จะมีทั้งพิกเซลนะครับนิ้ว มิลลิเมตรเซนติเมตรนะครับมาดูที่เซนติเมตรนะครับ ลองใส่ค่าเข้าไปว่าสูงสุดระบบให้สูงสุดเท่าไหร่นะครับเนี่ยมาดูนะตรงนี้นะครับ ก็สูงสุดนะครับสูงสุดคือตรงนี้นะครับ 211.664 เซนติเมตรนะครับ แสดงว่า ไม่สามารถทำไวนิลให้กว้างกว่านี้ใช่ไหมไม่ใช่ครับได้นะครับแต่ขนาดที่หน้างานในที่เราออกแบบมันจะได้ขนาดนี้นะครับ แต่ความจริงแล้วก็ใช้ได้นะตรงนี้นะอันนี้ก็คือให้ท่านดูก่อนนะครับว่า จะเป็นลักษณะขนาดไหนถ้าเป็น มิลลิเมตรล่ะก็คือ 2,116 มิลลิเมตรเนาะ ต่อไปถ้าเป็นนิ้วล่ะ83นิ้วนะครับถ้าเป็นพิกเซลล่ะครับพิกเซลคือ 8,000 จำไว้ดีๆนะครับเราจะออกแบบเราจะใช้พิกเซลนั่นแหละนะครับพิกเซลนั่นแหละเนาะ แล้วก็จะมีวิธีการโหลด ให้มันเหมาะสมกับการพิมพ์ไวนิลต่อไปนะครับสรุปว่าความกว้างนะครับสูงสุดได้ 8,000 เนาะเราเอาขนาดสูงสุดไปเลยนะครับเราจะได้ง่ายต่อการ ออกแบบนะครับ ทีนี้มาดูกันนะครับ ถ้าเราจะใช้ นะครับ ขนาด ไวนิลนะครับถ้าเราจะทำออกแบบขนาดไวนิล ขนาด ประมาณนี้อ่ะ2 เมตร กับ 1 เมตร นี่ยกตัวอย่างนะครับ2 เมตรกับ 1 เมตร นะครับ2 เมตรกับ 1 เมตร ถ้าเราตั้งค่าตรงนั้นใช้เป็นเมตรเซนติเมตรได้เลยนะครับเพราะว่าสูงสุดมัน211ใช่ไหมครับแต่ถ้าเราตั้งค่าตรงนี้4 เมตร แล้วความกว้าง คือ2 เมตรนะครับเราจะตั้งค่าเท่าไหร่นะครับ4 เมตร2 เมตรนะครับ ติ้งต่างก็คือเศษส่วน ก็คือ2 ต่อ 1เหมือนกันนะครับเนาะ2 ต่อ 1นะครับ วิธีการตั้งค่านะวิธีการตั้งค่านะครับก็ไปที่ตรงนี้เลยแล้วก็กำหนดไปเลยนะครับ สูงสุดไปเลยนะครับ 8,000 ใช่ไหมครับ ก็คืออันนี้เป็น2ละ2 ต่อ 1ก็คือถ้า1ก็ 4,000 ใช่ไหมครับ นะ4,000 เดี๋ยวโทษทีนะครับ 4,000 ได้ไหม 4,000 ไม่ได้ ได้ 3,000 กว่านะครับทีนี้มันก็ไม่ได้ 3,000 กว่าแสดงว่าตรงนี้มันก็ต้องลบออกใช่ไหมครับเป็น 1,000 ลบออกเป็น 1,000 นะครับ เหลือ 3,000 ตรงนี้ก็เหลือเท่าไหร่ครับ 7,000 เราไม่ล็อกลืมไป อันนี้ก็ 3,000 ใช่ไหมครับ เห็นไหมครับเราก็ได้ขนาดของเราก็คือ2 ต่อ 1ถ้า2 ต่อ 1ก็เป็น 3,500 สิ <laughs> แล้วขอโทษนะครับเห็นไหมครับ 3,500 สร้างดีไซน์ได้แล้วนะครับ เห็นไหมครับอันนี้ก็จะเป็นขนาด4 คูณ 2ที่เราตั้งค่าไว้นะทวนนะสมมติว่าเราตั้งค่า4 คูณ 2นะครับอันนี้ก็คือ2 ต่อ 1เนาะ ถ้าอันนี้ถ้าเป็น 8,000 นี่เป็น 4,000 แต่เราตั้งค่าความยาวเนี่ย 4,000 มันเกินขนาดนะเราก็ลดค่าตรงนี้เหลือ 7,000 ครึ่งหนึ่งของ 7,000 ก็คือ 3,500 ก็คือการเทียบมาจากตัวอย่างนะครับขึ้นมานะครับแล้วก็ทำการสร้างดีไซน์อะไรประมาณนี้นะครับ ติ้งต่างถ้าสมมติว่าเรา เอาเป็น 2.5 ความกว้าง 2.5 นะ 2.5 แล้วเท่าไหร่เราคำนวณเท่าไหร่ 2.5 ลองดูนะ2 2,500 เนาะคูณ 1 เมตร2 เมตรครึ่งกับคูณ 1 เมตรแต่มันน้อยใช่ไหมครับมันน้อยใช่ไหมเราก็ใช้วิธีการเพิ่มเอาอันนี้ได้ถึง 8,000 ใช่ไหม แล้วก็เพิ่มตรงนี้เราได้สัดส่วนแล้วเนาะ 2.5 เมตร กับ 1 เมตร แล้วก็เพิ่มสัดส่วนนะครับอันนี้ก็จะเป็น ถ้าเพิ่มไป 3,000เนาะก็คือเพิ่มไปอีก 2,000 นะครับแล้วก็เป็น 4,500 ใช่ไหมแล้วก็สร้างดีไซน์นะครับ แล้วก็จะได้ขนาดตรงนี้ขึ้นมาเห็นไหมครับ เราก็ทำการออกแบบอะไรให้เรียบร้อยนะทีนี้นะครับ เราได้ขนาดตรงนี้แล้วนะครับ เราออกแบบเรียบร้อยแล้วอันนี้ก็คือ2 2คูณ5คูณ1นะครับ 2.5 คูณ1เมตรนะครับ เวลาเราจะ ส่งงานให้กับร้านนะครับให้ไปที่แชร์นะครับ แชร์เนาะจากนั้นไปที่ดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับให้เลือกตรงนี้คลิก1ครั้งโทษทีนะครับ ให้ปรับก่อนเอาใหม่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  <laughs> เอาใหม่ ให้ไปคลิกที่แชร์นะครับแชร์แล้วก็ดาวน์โหลดจากนั้นนะครับให้ปรับขนาดให้มันใหญ่ที่สุดเลยนะครับ ปืด นี่ให้มันใหญ่เลยนะครับเนาะให้ใหญ่ที่สุดเลยนะครับใหญ่ที่สุดจากนั้นนะครับ ให้ไปเลือกประเภทของ ไฟล์ภาพนะครับให้ไปที่ PDF สำหรับพิมพ์เห็นไหมครับคลิกไปเลย1ครั้งนะครับแล้วก็ สีนะครับโปรไฟล์สีนะครับถ้าเราจะเข้าเครื่องปริ้นไวนิลนะให้ไปตั้งค่าที่เป็น CMYK เห็นไหมครับ เหมาะสำหรับการพิมพ์แบบมืออาชีพนะครับคลิกไปเลยนะครับ ทีนี้เราส่งไฟล์ให้กับร้านเนี่ย ก็จะเป็นไฟล์ PDF สำหรับพิมพ์เนาะแล้วก็เฉดสีก็จะเป็น CMYK นะครับ CMYK ให้เรียบร้อยเลยนะครับ แล้วก็ทำการ ดาวน์โหลดนะครับระบบก็ทำการดาวน์โหลดนะครับดาวน์โหลดเนาะ ไฟล์ไวนิลของเรานะครับก็จะคมชัดนะส่งให้ร้านปุ๊บบอกเลยว่า ขนาด กี่เมตรคูณกี่เมตร ใช้ไฟล์ตรงนี้ น่าจะไม่มีปัญหาเลยนะครับนะไม่มีปัญหาเลยนะเพราะว่านี่เราก็จะได้เป็นไฟล์เป็น PDF ตรงนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็ส่งให้ร้านเลยนะครับขนาดไฟล์ก็จะใหญ่เนาะไฟล์ก็จะใหญ่ เวลาซูม ดูเนื้องานนะครับก็จะละเอียดชัดเจนนะครับนะไฟล์ใหญ่มากนะครับ ไฟล์ใหญ่นะ เดี๋ยวนะครับนี่ไฟล์ใหญ่มากนะครับซูมก็ไม่แตกนะครับ เนี่ยแล้วก็ส่งไฟล์ตัวนี้ให้ร้านเลยนะครับลองเอาเมาส์มาคลิกตรง บริเวณตรงนี้นะครับว่าเท่าไหร่ โอ้ 6.86 เมกนะครับ PDF ทั่วไปเท่าไหร่เนี่ย PDF ทั่วไป 3.4 ตัวนี้อันนี้ไฟล์มันใหญ่นะอันนี้ก็ 9.6 นะครับอันนี้ก็นี่อันนี้เป็น ไฟล์ 6.89 เมกโอเคถือว่าใช้ได้นะครับตรงนี้นะใหญ่มากนะครับตรงนี้ โอเคนะครับก็ส่งตรงนี้ไปให้ร้านเลยนะครับไม่มีปัญหาเลย ล่าสุดที่ผมส่งไปให้ร้านก็คือนี่ป้ายทางเดินเห็นไหม21 เมกนะครับ21 เมกนะขึ้นอยู่กับขนาดที่เราตั้งไว้เนาะ อันนี้ผมเอาเป็น2 เมตร นะครับคูณ70 เซนนะครับ นี่เราเปิดเนื้องานให้ดูเลยนะครับ ทำจาก Canva นะครับแล้วก็ ส่งไปที่ร้านนะครับ เนี่ย ออกไหม <laughs> ไฟล์มันใหญ่นะครับ โอ้ไฟล์มันใหญ่นะก่อนมันออกมามาแล้วนะครับนี่ไฟล์ใหญ่ นะครับ21 เมกนะครับ เมื่อกี้มันเล็กเพราะว่ามันไม่มีรายละเอียดเนาะเนี่ยเห็นไหมครับความชัดเจนนะครับสั่งโรงงานปริ้นได้เลยปุ๊บโรงงานก็จะปริ้นมาให้นะครับ แม้ถ้าเราตั้งแค่นี้แหละนะครับเทคนิคง่ายๆเนาะการตั้งค่าหน้ากระดาษนะครับลองเขาเรียกว่า บอกอัตราสัดส่วนนะครับที่เราต้องการเนาะ1 2 คูณ 1 เมตรเนี่ย3 คูณ 2 เมตรอะไรก็ว่าไปนะครับแล้วก็เราก็รู้ส่วนข้างบนเนาะคือความกว้างนะครับ ส่วนสูงก็คือความยาวนะครับจากนั้นเราก็ คำนวณนะครับ เปรียบเทียบ สัดส่วนดูนะครับ ถ้าข้างหน้าก็คือช่วงยาวเนี่ย ได้800พิกเซลนะครับเนาะสูงสุดนะครับถ้าตรงนี้ถ้า อันนี้ไม่แน่ใจว่ามันกี่พิกเซลเนาะถ้ามันไม่ได้เราก็ลดค่าลงนะครับถ้าเพิ่มก็เพิ่มทั้งสองฝั่งนะครับ นะอันนี้คือเทคนิคง่ายๆแล้วก็วิธีแชร์ก็ โหลดมาใช้เนาะก็แชร์แล้วก็ดาวน์โหลดจากนั้นก็ปรับให้มันสูงสุดไปเลยแล้วก็ไปเปลี่ยนตรงนี้เป็นPDF สำหรับพิมพ์เนาะจากนั้นนะครับให้ไปเลือกเฉดสีนะครับโพสีเป็น CMYK นะครับเนาะเหมาะสำหรับลงพิมพ์แล้วก็สั่งดาวน์โหลดได้เลยนะครับ โอเคนะครับแค่นี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับช่องครูเอคอมพิวเตอร์ด้วยนะครับ โอเคนะครับสวัสดีครับ